สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้เราก็มาคุยกับ โฟกัสแล้วก็คุณแม่โฟกัสนะครับ
ค่ะ
อยากถามหน่อยครับว่าโฟกัสเนี่ยเป็นผมจะเรียกว่า X-Men แล้วกันนะครับ
X-Men
โอเคครับถามนิดนึงครับว่ามีความแตกต่างจากธรรมดายังไงครับ
น้องจะ ด้วยอาการของน้องน้องเป็นออทิสติกแล้วก็
ครับ
LD แล้วก็แอสเพอร์เกอร์น้องเป็นทั้งหมด3อย่าง
ครับ
ก็เรื่องการเรียนรู้ค่ะน้องจะเรียนรู้ได้ช้า
ครับ อืมครับ
ค่ะแล้วก็การสลับซับซ้อนอย่างเรื่องเลขเรื่องคำนวณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
น้องจะไม่ค่อยได้
อ๋อครับครับ
ค่ะ
อ่าฮะครับแล้วมีแรงบันดาลใจอะไรถึงได้มาเรียนดำน้ำครับเพราะว่าการเรียนดำน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่มันยากนะครับสำหรับคนธรรมดาบางทีก็ยังยากเลย นะครับมีแรงบันดาลใจอะไรครับ
โฟกัสมีแรงบันดาลใจ
คือผม เปิด YouTube ดูนี่แหละ
อ่าฮะ
แล้วก็เห็นเขาดำแล้วทีนี้ไปดำ snorkel หลายรอบแล้วแหละ snorkel เนี่ยหลายรอบแล้วครับ
อ่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่สนุกพอ
อืม
ก็เลยขอแม่บอกเออขอดำได้ไหมสกูบ้า แม่ก็ กว่าจะยอม
กว่าจะยอม
แล้วคุณแม่นึกไงถึงยอม
ปี 65
ให้โฟกัสเขาดำน้ำอะไม่ห่วงนะครับหรือยังไง
ห่วงมากค่ะแล้วตอนแรกๆคือไม่ยอมเลย
ห่วงมาก
น้องขอแม่เรียนมาทั้งหมดใช้เวลาขอประมาณเกือบ5ปีค่ะ
โอ้ 5 ปี
กว่าแม่จะตัดสินใจให้น้องเรียน
ครับ
เพราะว่ากลัวเรื่องอันตราย การดำน้ำลงไปเราไม่มีความรู้ตรงนี้
อ่า ครับ
เราก็กลัวเรื่องการใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ย มันจะทำให้น้องเกิดอันตรายได้ไหม แล้วความสามารถของน้องเนี่ยจะทำได้ไหม ตรงเนี้ยที่แม่เป็นห่วง
อืม ครับอ๋อ
แต่ทีนี้ที่มาตัดสินใจให้น้องเรียนเพราะหนึ่งความพยายามของน้อง
อืม
ที่จะขอแล้วก็เอาข้อมูลมาให้แม่ดู
อ๋อ
ว่ามันไม่อันตรายนะแม่เอา YouTube มาให้แม่ดู
ครับ
ก็เลยให้น้องเริ่มเรียน
คือจริงๆอ่ะทุกอย่างอ่ะเนาะมันอันตรายหมดแหละมันขึ้นอยู่กับว่าอยู่กับเราด้วยว่าจะทำให้อันตรายไหมใช่ไหมครับอย่างขับรถเหมือนกัน คือจริงๆอ่ะถ้าเราไม่เมาหรือว่าเราไม่ประมาทมันก็ไม่อันตรายถูกไหมครับมันก็ไม่เกิดอุบัติเหตุดำน้ำเช่นกันถ้าเรารอบคอบแล้วก็เช็คอุปกรณ์หรือว่าทำตามเขาเรียก standard ของการดำน้ำนะครับมันก็ไม่อันตราย เนาะ ตอนเด็กๆนี่โฟกัสเขายังไงบ้างครับในเรื่อง
ก็คือตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเราก็พอมารู้ว่าเขาเป็นเด็กไม่ใช่เด็กธรรมดา
ครับ
เพราะว่าตอนที่เขาเรียนหนังสืออยู่เนี่ยคุณครูโทรมาหาผมไง
ครับ
แล้วผมก็ไปหาเขาที่โรงเรียน
อ่า
ก็ปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่ได้เรียนเขาก็เดินใช้มือเนี่ยเคาะหัวเพื่อนไปเรื่อยๆ
อ่าครับครับ
ใช่ไหม ผมก็รู้แล้วว่าเฮ้ยเขาไม่ธรรมดาละ ผมก็เลยไปปรึกษาคุณหมอ
ครับ
ก็เลยพอทราบว่าเขาเนี่ย เป็น ออทิสติก ก็เลยเอ๊ะพยายามจะทำยังไงดีใช่ไหม แล้วก็ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย เขาเขียนหนังสือเนี่ย เขาถนัดซ้าย
อืม
นะผมก็ไปถามคุณครูคุณครูบอกให้ มาเขียนมือขวาก็ปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็เขียนหนังสือมือซ้าย แล้วก็บอกว่าเด็กพวกนี้เนี่ย ต้องไปเรียนดนตรีใช่ไหม
อืม
ผมก็พาเขาไปเรียน เปียโน นะสุดท้ายปรากฏว่า เขาไปเรียนกลอง ทั้งนั้นที่พ่อกับแม่เนี่ยไม่มีใครเรียนดนตรีเลย
อ่าฮะ
ไม่มีใครรู้เรื่องเลยเกี่ยวกับดนตรีใช่ไหม
ครับ
สุดท้ายเนี่ยเขาก็มาเรียนกลอง
อืม
แล้วพอโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาอยากทำอะไรเนี่ยผมก็จะตามใจเขา
อืม
นะอย่างว่ายน้ำอย่างดำน้ำเนี่ย ผมก็เป็นห่วงเขามาก
อืม
ใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยเขาก็ทำตรงนี้ให้ได้สุดท้ายผมก็เลยมีความคิดว่า
อืม
ก็ต้องปล่อยเขาอะ
อ่าฮะ
ปล่อยเขาให้เขาทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำใช่ไหม
ครับ อืมอ๋อ
ก็เลย ให้เขาลองทำดู
อ่าฮะ
ก็จะเป็นแบบนี้
ครับอย่างเรื่องดำน้ำเนี่ยเขาก็ตั้งใจใช่ไหมครับหาข้อมูลหรือว่า
เขาก็ตั้งใจมากแล้วก็เขาก็มาบอกอยู่เรื่อยว่าจะทำนู่นทำนี่แต่ผมก็ไม่ยอมไงเพราะว่าเป็นห่วง
อืม
ใช่ไหมแต่ผมก็เคยคิดถึงสมัยก่อนว่าไม่เคยบังคับอะไรก็ได้เลยใช่ไหมอย่างก็เด็กอ่ะให้ทำอย่างนี้บางทีก็อยากจะทำแบบนี้
อ๋อ ครับ
ให้เป็นอย่างนี้เขาก็อยากจะเป็นอย่างนี้
ครับ
ก็เลยคิดว่า ก็ลองดูได้ตามใจเขาดูว่าโอเคไหมใช่ไหมเราก็มีความเป็นห่วงในเรื่องต่างๆนี่ว่าเราก็คิดว่าเขาเป็นคนที่เป๊ะไง
อ่า
ทำอะไรเนี่ยเขาจะเป๊ะๆเราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะท่องจำวิธีการอะไรได้
อืม
ก็เลย ดูซิว่าถ้าไปเรียนเนี่ยกับคุณครูเนี่ยเขาทำได้ไหมปรากฏว่าเขาทำได้แล้วก็ เวลาลงน้ำเนี่ยผมก็มีความคิดว่าเขาลงเนี่ย ก็ต้องมี buddy
ครับ
ใช่ไหมไม่ใช่ดำน้ำอยู่ดีคุณจะลงไปได้คนเดียว
ครับ
ใช่ไหมลงน้ำก็ต้องมีคนที่แบบมาดูแลก็โชคดีที่ว่าได้ครูโจ้ได้ ครูสุ
อ่า
แล้วได้ทีมงานอีกหลายๆคนเลยที่ลงไปดำด้วยกันผมก็เลยเฮ้ยโอเค
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เลยดูแล้วแบบน่าจะโอเคนี่เขาบอกว่าจะไปต่อแล้วไง
อ่าฮะ
เขาจะไปต่อผมก็มีความกังวลอีก แต่สุดท้ายก็คงจะขัดเขาไม่ได้หรอกมั้งก็เลย
<laughs> ครับ ครับ
จะลองดู
ครับครับ
ว่าจะเป็นยังไง
อ๋อเข้าใจครับ โอเคครับแล้วโฟกัสเนี่ยมี เรียน open จบแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็มีแผนจะอะไรยังไงต่อบ้าง
มีแผนว่า จะไปถ่ายทะเลก่อนครับจะไปถ่ายคลิปอย่างเงี้ยที่ทะเลก่อนถ่ายดำเล่นที่ทะเล
ครับ
แล้วกลับมาก็จะลองถามครูว่าผมต่อ advance ได้หรือยังครับ
อ่าฮะ
ถ้าผมต่อได้แล้วผมก็ต่อเลยแล้วพอผมต่อ
ครับ
advance แล้วผมก็จะดำเล่นละผมก็ดำเที่ยวละเก็บได้
ครับ อืมอืม
เก็บประสบการณ์แล้วก็ไปดำตามที่ต่างๆเรื่อง
แล้ว เวลาดำเนี่ยรู้สึกอินไหมรู้สึกชอบไหม
ชอบครับ
ชอบตรงไหนของการดำ
ชอบตรงที่ว่ามันได้เห็นอะไรใหม่ๆเยอะกว่าดำผิวน้ำอะครับมันได้เห็นอะไรใหม่ๆมันได้แบบใกล้ชิดอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นชอบดูพวกปะการังแล้วก็อยากจะเจอฉลามวาฬกับกระเบนแมนต้าครับ
เออ อ่า โอ้โห ได้เดี๋ยวอีกหน่อยคงได้เจอต้องดำเรื่อยๆบางคนดำมาเป็นร้อยร้อยไดก็ยังไม่เจอเนาะ
ครับ ได้ครับ ครับมันเจอยากครับมันเจอยากของพวกเนี้ย
ดูเรื่อยๆครับแล้วคุณ
แต่ฉลามวาฬเนี่ยผมเคยเห็นตัวจริงละที่อควาเรียมของโอซาก้า
อ๋อครับอันนั้นเป็นของเลี้ยงเนาะยังไงก็เห็นอยู่แล้ว
ที่ญี่ปุ่น ใช่ของเลี้ยง อยากเห็นธรรมชาติ
อ๋อเห็นธรรมชาติเลย
ได้ครับ
<laughs> แล้วคุณแม่ครับไม่ชอบดำน้ำอะครับ
คุณแม่ไม่ถนัดเรื่องนี้เลยค่ะ
ไม่ถนัดเลย
เรื่อง adventure หรือว่าเรื่องที่จะลงน้ำไปเพราะคุณแม่มีความกังวล
อ๋อครับเป็น
ลงไปที่มืดๆแคบๆไม่ชอบค่ะ
อ๋อครับครับ หมายถึงว่ากลัวความเวิ้งว้างใช่ไหมครับ
ใช่กลัวความเวิ้งว้างแล้วก็
กลัวความเวิ้งว้าง
panic
panic panic แล้วว่ายน้ำเป็นไหมครับ
ว่ายน้ำเก่งค่ะแม่ว่ายน้ำเก่ง
ว่ายน้ำเก่ง จริงๆก็อยากจะให้เรียนนะครับเผื่อจะได้ลงไปเป็น buddy กับโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ กลัวจะทำลูกเสียไปด้วย
<laughs> ไปไปมาโฟกัสอาจจะดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าแม่ใช่แม่เพราะก็ต้องดูแลแม่เพราะแม่จะแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็จะแบบว่ากังวลเยอะ
เออ เออฮะ
อาจจะเตรียมอุปกรณ์อะไร
ใช่ไม่หรอกครับ
แต่ถ้าโฟกัสเขาจะเป๊ะกว่า
อ่าใช่อย่างเงี้ยแต่พอดำจนชินแล้วจนติดแล้วเนี้ยคราวเนี้ยอยากจะดำแล้ว
ค่ะ
มันจะคิดถึงตลอดเลยว่าเฮ้ย
อ๋อ ใช่
อยากจะไปอยากจะไป
เพราะว่าเพื่อนๆคุณแม่หลายหลายคนเลยที่ชอบดำน้ำเพื่อนสนิทคุณแม่คนหนึ่งก็ดำน้ำเก่งมาก
ครับ อ๋อครับ
แต่คุณแม่ไม่เคยตามเขาไปเลย
อ๋อ <laughs> ลองดูครับลองคิดดูเผื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยอาจจะลองดำก่อนก็ได้อาจจะลองดำเป็นพวก freedive skin dive ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้กลัวเราแบบมุดน้ำลงไปแล้วดำ5 เมตรอะไรอย่างเงี้ยได้ก่อนเนาะดูปลาดูปะการังให้มันคุ้นก่อนแล้วค่อยต่อสกูบ้าอะไรก็ได้เพราะถ้าเกิดโฟกัสไปออกทริปเนี้ยคุณแม่จะได้ดูแลกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแม่ลูกก็จะได้รู้ใจกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่ ต้องลองดู
อ่าครับมีโอกาสก็แนะนำจากต่อ ครับโอเคงั้นวันนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจะให้โฟกัสลองทำ skill ที่สระเนาะ
ครับ
ดูว่าเป็นยังไงนะฮะโอเค
ได้ครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ใช่ไหมครับพี่
ใช่ นี่คือการร้อยเข็มขัดตะกั่วของโฟกัสนะครับ ผิดครับสอดอีกรูนึง เอาขึ้นมาตรงนี้เอาขึ้นมานี้ วางก่อนวางก่อนใช้มือซ้ายจับใช้มือซ้ายจับ ใช้มือซ้ายจับจับไว้แล้วก็เอามือขวา จะเห็นได้ว่านะครับอะไรที่ต้องใช้ขั้นตอนการทำหรือว่าซับซ้อนนิดหน่อยนะครับอาจจะเรียนรู้ได้ช้านะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ ไป
ต้องชิดประมาณนี้มาบอกว่าห่าง
ชิดกันเลยอันนี้คือมันจะอยู่ข้างลำตัวเราเอาชิดกันเลย
ครับ
ครับ อันนี้ออกมาอีกหน่อยก็ได้ออกมาอีกเลื่อนออกมาอีก
อีก
ใช่
ก็ต้องเอาก้อนนี้ออกก่อน
ไม่ต้องค่อยๆขยับได้ อันนี้เราต้องสอนให้โฟกัสแก้ปัญหานะครับ จะได้ทำเป็น เรามาดูโฟกัสประกอบชุด เข้ากับแท้งนะครับประกอบ BPD ไม่ครับโฟกัสเอาใหม่ตรงนี้เลื่อนมาให้มันได้ประมาณ1ฝ่ามือนะครับเลื่อนลงมาอีกอันนี้มันน้อยไปให้เลื่อนลงมาอีก นะครับ โอเคแล้วดูจัดให้ตรง จัดตรงนี้นะครับ ให้ตรงให้ตรง ใจเย็น <laughs> ต้องใจเย็นๆใหม่ๆก็อย่างนี้แหละ โอเคไปนั้นเรียบร้อยประกอบ regulator ครับ พอประกอบชุดและใส่ชุดดำน้ำสกูบ้าเรียบร้อยต่อไปก็เป็นการลงน้ำด้วยท่า Giant Strike โฟกัสก็ทำได้เป๊ะและสวยมากเลย ต่อไปก็ให้โฟกัสทำ skill ควานหา reg จากหลังไหล่นะครับ skill นี้เป็น skill ที่นักเรียน Open Water ต้องทำกันทุกคนเริ่มโดยการบอกว่าคุณดู ผม ควานหา regulator หลังไหล่โอเคนะโฟกัสตอบโอเคหายใจเข้าลึกๆหายใจออก หายใจเข้าแล้วกั้นหายใจไว้เอา regulator ออกจากปากแล้วปล่อยฟองอากาศคว่ำ mouthpiece ลงและขว้าง regulator ไปที่หลังไหล่ พร้อมกับเอียงตัวไปด้านขวา ชี้มือขวาไปด้านหน้าพร้อมลูดลงมาข้างลำตัว ควานหา regulator และใช้มือขวาจับ regulator เข้าปาก เคลียร์น้ำออกจาก regulator ทำการหายใจต่อโอเคไหม ให้โฟกัสทำ โฟกัสก็ทำอย่างช้าๆนะครับเอา regulator ออกจากปากปล่อย bubble ใช้มือขวายื่นไปข้างหน้าเอียงตัว มือขวาแตะไปที่ข้างลำตัว และก็โอบควานหา regulator ใช้มือซ้ายลูดมาที่แขนขวานะครับแล้วก็จับสาย regulator เอา regulator เข้าปากและเคลียร์ regulator โอเคครับก็ทำได้ดีครับ เยี่ยมมาก และผมก็เตือนว่าจำไว้นะต้องเอียงตัว ไปทาง regulator โอเคไหมทักษะนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญนะครับที่นักดำน้ำทุกคนจะต้องทำได้เวลา regulator หลุดออกจากปากก็จะใช้วิธีการนี้ในการควานหา regulator กลับมาเข้าปากและหายใจต่อนะครับต่อไปก็จะเป็นทักษะการปล่อย SMB ทักษะนี้เป็นทักษะที่นักดำน้ำทุกคนควรจะทำให้ได้นะครับเพราะว่าตัว SMB นั้นจะเป็นตัวส่งสัญญาณบนผิวน้ำให้เรือที่จะมารับเราได้เห็นนะครับและแสดงตำแหน่งว่าเราขึ้นสู่ผิวน้ำตำแหน่งไหนโดยคราวนี้วันนี้นะครับก็จะมีพี่ปูมาร่วมฝึกด้วย เอาละครับ ต่อไปเรามาดูโฟกัสปล่อย SMB บ้าง ใช้ได้ครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวในกับการปล่อย SMB 2 ครั้งแรกนะครับ ส่วนพี่ปูก็ได้ฝึกมาบ้างแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำมานานก็คงจะลืมครับ ลืมขั้นตอนก็ไม่ว่ากันละครับ ของอะไรที่ไม่ได้ทำบ่อยก็อาจจะลืมได้ เพราะฉะนั้นต้องมาฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ต่อไปก็เป็นการฝึก buoyancy หรือควบคุมการลอยตัวครับ โดยเริ่มต้นที่พี่ปูก่อน อ้าว พี่ปูครับ ติดนะครับ วันนี้ก็พี่ปูมาลองอุปกรณ์ใหม่ มาลอง BCD ใหม่ด้วยครับ ก็ไม่ว่ากันครับ คงจะกะผิดนะครับ ติดครับ ติด <laughs> รู้ตัวแล้วครับว่าติด ยังฝืนครับ ยังฝืน ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ายังใหม่เนาะ อุปกรณ์ก็อาจจะยังกะประมาณไม่ได้นะครับ โฟกัสก็ต้องมาช่วยพี่ปูนะครับ คราวนี้มาดูโฟกัสบ้างนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะครับ ผ่านฉลุย โฟกัสนี่ดำมายังไม่ถึง 10 ไดเลยครับ ดำน้ำยังไม่ถึง 10 ครั้งเลย ถือว่าทำได้ดีครับ แหม ท่าดีใจนะครับ ไม่ยอมแพ้ครับ พี่ปูก็เอาใหม่ มา เดี๋ยวฉันจะทำให้ดู มาแล้วครับ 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 ผ่านไหม ผ่านไปได้ครับ โอ้ ผ่าน โอ้ ติดนิดนึงครับ ติดนิดนึงนะครับ ติดที่ขานิดนึง โอเค ไม่เป็นไรครับ โฟกัสก็จะลองอีกนะครับ มาครับ ฟ้าบ เนียนๆ นุ่มๆ นะครับ โอ้โห ถ้าไม่บอกไม่รู้เลยนะครับ ว่าดำมาไม่ถึง 10 ได้นี่ เอาละครับ พี่ปูก็ขอลองอีกครั้ง มาแล้วครับ อ้าว ติดข้างบนครับ นิดนึงนะครับ คราวนี้ <laughs> โฟกัสก็ต้องมาช่วยนะครับ พี่ปูไม่ยอมแพ้นะครับ เอาอีกครั้งหนึ่ง มา ฉันจะยอมแพ้ได้ยังไง จะแพ้เด็กได้ยังไง ปึ๊บ ผ่านฉลุยครับ โฟกัสไม่เด็กแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าโฟกัสนี่อายุ 19 แล้วพี่ปูนี่ก็การลอยตัวถือว่าใช้ได้นะครับ โอเค แต่วันนี้ด้วยอุปกรณ์ที่ใหม่นะครับ BCD ที่ใหม่อาจจะเทอะทะนะครับ ยังกะไม่ถูก คราวนี้ เรามาเล่นลอดห่วงกันดีกว่า โดยมีผมโฟกัสลอดก่อนนะครับ แล้วก็มีผมตามมา ฟืบ มันแน่นอนอยู่แล้วครับผมต้องทำผ่านสิครับ มาแล้วครับพี่ปูก็ลองอีก คราวนี้เริ่มกะระยะได้แล้วผ่านนะครับ ตามด้วยโฟกัสนะครับ จะเห็นว่าโฟกัสนี่กะดีมากนะครับท่านผู้ชมเห็นโฟกัสและพี่ปูดำน้ำแล้วมีความสนุกแบบนี้เกิดความรู้สึกอยากเรียนกันบ้างไหมครับแสดงความคิดเห็นกันหน่อยครับและต่อไปคงได้เห็นโฟกัสและพี่ปูออกทริปดำน้ำจะยิ่งสนุกสนานกว่านี้แน่นอนติดตามกันนะครับ อยู่ในน้ำนะครับโฟกัสนี่พิ้วมาก อะไรที่เขาชอบทำแล้วทำเพลินๆนี่จะพิ้วมากโอ้นี่ครับมีเซอร์ไพรส์ครับ ทำ skill นี้ทำทักษะนี้ให้ดูเลย No Mask Swim นะครับทักษะนี้ไม่ง่ายนะครับสำหรับนักดำน้ำมือใหม่ถอดหน้ากากดำน้ำแล้วก็ดำน้ำไปด้วยนะครับอันนี้ ไม่ง่ายนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับไม่ง่ายเลย เป็นไงครับ ไม่กลัวไม่ panic ด้วยเสร็จแล้วใส่กลับนะครับ พร้อมกับเคลียร์น้ำในหน้ากากออกหมดด้วยเป็นไงล่ะครับนี่เอาละครับอันนี้แถมนะครับพี่ปูก็จะทำการ duck dive ให้ดูนะครับ skill นี้เป็น skill ที่สำคัญสำหรับคนที่เรียน skin dive หรือ free dive นะครับพี่ปูทำได้ดีมากเลยอายุ52แล้วนะครับก็เพิ่งจะมาเรียนดำน้ำทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนเราไม่แก่ไปสำหรับการเรียนสนใจเรียนดำน้ำไม่ว่าจะเป็น skin dive free dive หรือสกูบ้าสอบถามกันเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์และกดติดตาม Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอเคเยี่ยมมากถูกต้องนะครับขึ้นมาก็เคลียร์ท่อ snork โดยการพ่นเป่าน้ำออก